ครับผมเช้านี้ก็ จะเอาเจ้าเอสพัน ขึ้นฝึกนี่นะครับตากแดดหน้าบ้านนี่ครับ ทางบ้านตัวเองนี่นะครับพี่น้อง รอชม เอาครับพี่น้องก็จะใส่ไว้นี่นะครับผมก็จะเข้าไปกินข้าวสัก ครู่ก่อนครับค่อยจะออกมาดูใหม่ครับว่า จะขันไม่ขันจะเป็นอย่างไรจะมีแต้มไหมครับ หาเฉลยแต้มแรกเอาครับผมขอ อนุญาตไปกินข้าวก่อนครับผม เรียบร้อยครับเจ้าเอสพันจัดให้หนึ่งแต้มครับ เดี๋ยวลงมาให้ชมครับพี่น้อง ติดแบบงงๆแล้วมั้งเนี่ย นี่ครับเอาลงมาแล้วครับพี่น้อง หน้าตาเหมือนตัวเมียเลยพี่น้อง <laughs> โอ้สง เอสพันครับได้แล้วหนึ่งแต้ม นะ สวัสดียามบ่ายครับพี่น้องวันนี้ก็มาอัปเดตแบบสั้นๆนะครับผม หลังจากเมื่อเช้าเอาเจ้าเอสพัน ขึ้นเล่นตากแดดหน้าบ้านครับก็ไม่ได้ถ่ายคลิปครับพี่น้อง ก็ใส่ทิ้งไว้ตากแดดก็เล่นไอ้กินข้าวอยู่ในบ้านครับ ออกไปก็ ก็ติดครับพี่น้องก็ เป็นตัวเมียครับมาติดตัวผู้ไม่เข้าสู้ครับ ก็มานานนั่นแหละครับมันเข้ามาแต่ผมไม่ได้ ไม่ได้ยืนดูครับเพราะว่าลักษณะตัวผู้ ไม่สู้ผมก็เลยไม่ได้สนใจครับก็เข้ามาอยู่ในบ้านก็ปล่อยทิ้งตากแดดไว้ครับ จนกินข้าวเสร็จนะครับออกไปดูตัวเมียติดครับ เอ้ายังไงเดี๋ยวตอนนี้ก็ จะสี่โมงแล้วครับก็จะ ไปถ่ายคลิปครับอัปเดตว่ายังไงก็เพราะตอนได้มาผมก็ ชักขึ้นต้นขนุนเลยครับ ชักไว้ต้นขึ้นขนุนเลยว่า อาการจะเป็นยังไงได้ชนกเอ้ได้เฉลยตัวแรกกับเข้าพระเนียด อีกกี่ครั้งสองครั้งมั้งพี่น้อง ก็ ชักขึ้นต้นขนุนว่าจะ ได้เฉลยแล้วจะเป็นยังไงจะเล่นหรือจะตื่นพระเนียดจะตื่นนกเฉลยก็ เอาครับเดี๋ยวผมไปถ่ายให้ดูครับผมเจ้าเอสพัน
ก็ช่วงนี้ก็บ่ายสามกว่าจะสี่โมงแล้วครับพี่น้อง ก็หลังจากเมื่อเช้าเอาขึ้นไว้ตั้งแต่ ได้เฉลยมาแต้มหนึ่งก็ เอาเข้ากรงแล้วก็ชัก ขึ้นต้นขนุนไว้ครับ ก็ดูอาการว่าเป็นยังไงเข้าพระเนียดมา แล้วได้เฉลย จะคึกจะจะคึก เหมือนเดิมไหมหรือจะจะตื่นนกที่ติด ก็ดูอาการแบบนี้ครับพี่น้องฝึกนกใหม่ ฝึกนก เล่นสายเมืองนี่ฝึกยากหน่อยครับพี่น้องเอ้ย
เอาครับคลิปนี้กับนกใหม่ครับผม ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมผมนกเขาใหญ่สายคลองสวัสดีครับ